สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งอเมริกานะคะ อเมริกากว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ น้ำหวานอยู่วอชิงตันนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ที่วอชิงตันกับน้ำหวานยกมือขึ้นนะคะ น้ำหวานพาสำรวจฤดูใบไม้ผลินะคะ นี่ค่ะ น้ำหวานเจอเห็ดหลินจือ ไม่แน่ใจนะคะ ใครที่อยู่ก่อนน้ำหวาน ใครที่มาก่อน บอกน้ำหวานด้วยนะคะ ว่าใครพอจะรู้จักนะคะ มันใช่เห็ดหลินจือไหม น้ำหวานว่ามันใช่แน่นอนค่ะ แต่น้องไม่กล้าเก็บนะคะ คือแบบ เราไม่มั่นใจเนาะ ก็อย่าไปเก็บมันมาเลย กินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเป็นอะไรไปนะคะ ขอเตือนเพื่อนๆที่มาใหม่ๆเหมือนกันกับน้ำหวานนะคะ อะไรที่ไม่แน่ใจ ไม่ต้องเก็บหรอกค่ะ มันอันตรายถึงกับชีวิตได้นะคะ หลักๆน้ำหวานมาสำรวจเห็ดนะคะ มันก็เจอเห็ดเนี่ย น้ำหวานก็ยิ้มอยู่คนเดียวในป่า แต่น้ำหวานไม่กล้าเก็บนะคะ คือกลัวนะคะ หลังจากที่น้ำหวานเดินในป่านะคะ น้ำหวานก็เดินขึ้นไปบนภูเขาด้วย เดินขึ้นเดินลงพอดีค่ะ 3 ชั่วโมงได้ เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าเราสนุกมากเลยนะคะ คือได้เห็นพืชพันธุ์สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเนาะ ฤดูฝนนี่สวยมากเลยนะ น้ำหวานชอบมันสีเขียว น้ำหวานชอบพืชพันธุ์ผักผลไม้อย่างนี้นะคะ อันไหนที่เราไม่เคยเห็นนะ มันเจริญหูเจริญตาดีค่ะ สีเขียวๆอย่างเงี้ย ฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่เมืองไทยที่นี่น้ำหวานก็ชอบนะคะ ถางของน้ำหวานนะคะ น้ำหวานเอาใส่กระถางและก็ใส่ถังนะคะ ปลูก มันก็เกิดนะคะ นี่น้ำหวานซื้อหอมมาจากในห้างแล้วก็แบบตัดออกนะคะ ตัดใบมันไปทำอาหาร เสร็จแล้วก็ปักมันไว้รากมันออกก็มาปลูก นี่สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ไทยเราไว้กินกับขนมจีน <laughs> ใส่ลาบนะคะ นี่กะเพรานะคะ ต้นเล็กๆกะเพราไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวก็คงใหญ่นะคะ น้ำหวานจะอัปเดตไปให้ดูเรื่อยๆ มีเลมอนนะคะ ไม่รู้มันจะออกลูกไหมน้ำหวานก็ขยันปลูก ผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนี้ภูมิใจเสนอเพื่อนให้มา <laughs> นี่ค่ะต้นเคล น้ำหวานชอบกินเคลนะคะ เอามาปั่นกินเนาะ นี่มะเขือเทศนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ผักชีลาว น้ำหวานปลูกแบบแบบเอาใส่แบบเขาเรียกว่าผักโรยหน้านะคะ ไม่ได้ถึงใส่แบบ ใส่เยอะแยะอะไร คือชอบให้มันมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นของเครื่องครัวบ้านเรา นั่นก็แบบมีความสุขดีนะคะ อยากแบ่งปันนะคะ นี่ Swiss chard ค่ะ Swiss chard น้ำหวานออกเสียงผิด โอ้ยขออภัย นี่ไทม์ค่ะ น้ำหวานก็ปลูกไป นี่เปปเปอร์มินต์นะคะ เอาไว้ทำชานะคะ สะระแหน่อันนี้ไม่ค่อยกินไม่อร่อย เคลน้ำหวานน้ำหวานก็แบบ มีสารพัดอย่างก็แบบอยากเอามาให้ดูนะคะ ตอนมันงามๆอีกน้ำหวานก็จะอัพให้ดูอีกนะคะ เพราะว่าภูมิใจเสนอค่ะ เรามีเวลาได้ทำสวนแบบ สวนกระถางน่ะ สะดวกสบายด้วยนะคะ นี่ฟักทองไทยบ้านเรานะคะ เดี๋ยวน้ำหวานก็พาดูไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาติดตามนะคะ มีรับชมเป็นกำลังใจน้ำหวานกะเพราต้นเล็กๆ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Every gun allowed causes a little bit less regret. Please strike me thunder.